สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมต้นหมากเตี้ยที่สวนนะครับ ต้นหมากเตี้ยที่สวนเป็นพันธุ์เตี้ยแท้นะครับ เป็นพันธุ์กินได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะของพันธุ์เตี้ยนะครับ นี่ครับ ข้อจะถี่นะครับ นี่ครับ พันธุ์ที่สวนจะเป็นพันธุ์ต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพันธุ์กินได้นะครับ ทำหมากแห้งได้ครับ อันนี้ลูกยังอ่อนอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใบจะเป็นพุ่มหนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเทียบกับมือนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ เป็นพันธุ์เตี้ยแท้นะครับ เป็นพันธุ์กินได้ทำหมากแห้งได้ วันนี้พามาชมหมากเตี้ยพันธุ์ต้นใหญ่นะครับ พันธุ์กินได้ทำหมากแห้งได้ อายุเก็บเกี่ยวนี่สามสิบปีขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณสี่ปีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ